เราพาคุณผู้ชมไปต่อกันที่การประชุมสุดยอดผู้นำของกลุ่ม G7 นะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะผู้นำของสหราชอาณาจักรก็เดินทางถึงญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐก็จะเดินทางไปเช่นกันนะคะ โดยเขาบอกว่าเขาจะพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนด้วย แต่ยังไม่ได้บอกว่าจะเป็นการพบกันในวันไหนค่ะ ประธานาธิบดีโจไบเดนได้กล่าวก่อนเดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อร่วมประชุมสุดยอดผู้นำในกลุ่มอุตสาหกรรม G7 นะคะว่าเขาจะพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนในเร็วๆนี้ แต่ไม่ได้เปิดเผยค่ะว่าจะเป็นเมื่อใด หลังจากก่อนหน้านี้นายหวังอี้เจ้าหน้าที่การทูตสูงสุดของจีนกับเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐได้หารือร่วมกันที่กรุงเวียนนาของออสเตรียนะคะเห็นพ้องถึงความจำเป็นที่จะต้องข้ามความขัดแย้งระหว่างกัน รวมถึงกรณีบอลลูนจีนด้วย ขณะที่ทำเนียบขาวก็หวังว่าการหารือจะช่วยลดความตึงเครียด และปูทางสู่การติดต่อสื่อสารกันมากขึ้น ระหว่างสองประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ทั้งนี้ไบเดนออกเดินทางไปญี่ปุ่นรวม 3 วัน แล้วก็จะกลับมาสหรัฐ โดยงดการเดินทางเยือนเอเชีย เพื่อกลับไปแก้ไขปัญหาวิกฤตหนี้สาธารณะของสหรัฐที่กำลังอยู่ในช่วงเข้มข้นนะคะ ส่วนการประชุมสุดยอดผู้นำ G7 ที่จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ คาดว่าความสัมพันธ์กับจีนจะเป็นหัวข้อร้อนแรงในการประชุมค่ะ ความแตกต่างในหมู่ผู้นำประเทศ G7 ว่าความสัมพันธ์กับจีนควรจะเป็นเช่นไร เริ่มปรากฏขึ้นเมื่อประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศส เดินทางไปเยือนจีนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา แล้วเรียกร้องให้สหภาพยุโรปหรือว่า EU ลดการพึ่งพิงสหรัฐลง และเตือนว่า EU อย่าได้ถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องกับวิกฤตไต้หวัน ที่เป็นความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะ ส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีริชี ซูนักของสหราชอาณาจักรเดินทางถึงกรุงโตเกียวแล้วพร้อมด้วยภริยา และจะเดินทางต่อไปยังเมืองฮิโรชิมาเพื่อประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศอุตสาหกรรม G7 ซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งกำหนดการในการเยือนญี่ปุ่นวันนี้ซูนักจะลงนามในข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์ คือข้อตกลงฮิโรชิมาเมื่อเขาได้พบกับนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะ คิชิดะของญี่ปุ่น ก่อนหน้าการประชุม G7 นะคะ รัฐบาลสหราชอาณาจักรออกแถลงการณ์ค่ะว่า ข้อตกลงฮิโรชิมาจะครอบคลุมความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างสหราชอาณาจักรกับญี่ปุ่น ทางด้านการทหารและเศรษฐกิจ โดยข้อตกลงนี้จะเพิ่มความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศ ระหว่างกองทัพของสองประเทศ และจะเพิ่มความร่วมมือด้านเซมิคอนดักเตอร์เพื่อการเติบโตทางเศรษฐกิจไปด้วยกัน รวมไปถึงการเดินหน้าพัฒนาความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่อยู่ในระดับชั้นนำของโลกค่ะ สำหรับความเป็นหุ้นส่วนด้านกลาโหมของทั้งสองประเทศจะรวมถึงการที่สหราชอาณาจักรจะเพิ่มกำลังทหารเป็น2เท่าในการซ้อมรบร่วมกับญี่ปุ่นในครั้งต่อไป และทั้งสองประเทศจะประกาศเริ่มความเป็นหุ้นส่วนด้านเซมิคอนดักเตอร์เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ supply chain ของชิปท่ามกลางการแข่งขันที่สูงในตลาดชิปนะคะ ซึ่งแถลงการของรัฐบาลสหราชอาณาจักรระบุด้วยค่ะว่าในวันนี้ซูนักมีกำหนดจะไปเยือนฐานทัพเรือและเขาจะกล่าวยืนยันถึงข้อตกลงฮิโรชิมาซึ่งเป็นข้อตกลงด้านการป้องกันประเทศฉบับใหม่ครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างสหราชอาณาจักรกับญี่ปุ่นนอกจากนี้ค่ะในระหว่างการประชุม G7 ก็คาดว่าซูนักจะผลักดันให้ G7 นั้นเพิ่มความช่วยเหลือยูเครนในความขัดแย้งกับรัสเซียด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวเย็นนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 คุณจะไม่พลาดทุกรายการสด รวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ